สวัสดีครับ รถบ้านคุณฉัตรชัย YouTube Channel นะครับ มาพบกับรถแวนนะครับที่ขายสุดนะครับและฮุนไดนะครับขายเบอร์หนึ่งนะยอดขายก็เรียกว่า 95% ของโชว์รูมฮุนไดก็จะเป็นรถ H1 ของฮุนไดตัวนี้แหละครับเป็นรถตู้แวนนะครับที่เรียกว่าดีมากเลยนะครับเดี๋ยวผมขอแนะนำนิดนึงว่าวันนี้รถตู้คันนี้ผมขอแนะนำนิดนึงว่ารถสวยมากวิ่งแค่ 58,000 กิโลเท่านั้นนะครับราคาดูข้างบนนะครับแล้วก็เป็นรถปี 2019 นะครับสีบอลเทาเนี่ยโหสวยมากเลยคือบอลเงินออกเทาๆนิดๆแหมมันสวยมากเลยนะครับแล้วก็เป็นทะเบียนฮฮ1787ป้ายฟ้าด้วยนะครับออกรถที่นีโอพระราม 2 นี่เองนะครับเป็นรถที่เรียกว่าเป็นดีเซล 2,500 cc H-1 Touring Auto นะครับเรียกว่าเบาะข้างในเป็นเบาะหนังครีมนะครับเป็นรถที่ประหยัดน่าใช้ทนทานถ้าท่านเอาไปตอบโจทย์รถส่วนตัวครอบครัวไปเที่ยวไหนก็ได้ไปโรงแรมไปส่วนตัวขับเองก็ได้ไม่จำเป็นต้องมีคนขับหรือมีคนขับก็ได้นะครับก็เรียกว่าตอบโจทย์จริงๆกับสมรรถนะของรถตอบโจทย์สังคมส่วนตัวแล้วก็ครอบครัวผมแนะนำแวนคันนี้เดี๋ยวไปดูประวัติรถสเปครถและเซลโปรโมชั่นนี่เลยครับ เป็นรถแวนที่ตอบโจทย์ดีจริงรถฮุนไดนะครับเป็นรถที่เปลี่ยนโฉมเป็นโฉมไม่ได้ change แล้วนะครับราคา1,030,000เท่านั้นนะครับเป็นตัวปี 2019 เป็น HYUNDAI H-1 2500 ดีเซลเป็นดีเซลนะครับ Touring Auto สีบรอนซ์เทาวิ่งแค่ 58,000 กิโลเท่านั้นนะครับโหผมบอกได้เลยว่าคันนี้ดีมากเลยนะครับแล้วก็น่าใช้จริงๆถ้ารถตอบโจทย์รถแวนต้องฮุนไดเลยนะครับเป็นเบอร์หนึ่งแล้วฮุนไดขายดีที่สุดเป็นดีเซลด้วยประหยัดด้วยทุกอย่างดีหมดเลยนะครับมาดูสเปคนิดนึงครับเป็นรถดีเซล CRDI นะครับรหัสเครื่อง D4 CB 2.5 ลิตร 2,497 cc 4 สูบ DOS นะครับ175 แรงม้านะครับเป็นรถแม็กรุ่น Touring นะครับขอบ 16 ยาง 215/70 R16 เบาะหนังสีครีมพวงมาลัย multifunction ปรับสูงต่ำได้ระบบปรับอากาศแบบ manual นะครับแล้วก็ปุ่มควบคุมระบบปรับอากาศแยกนะครับคอมพิวเตอร์แสดงข้อมูลการเดินทางกล่องเก็บแว่นนะครับกุญแจรีโมทแบบพับได้ไฟที่ช่องเสียบกุญแจนะครับช่องเสียบไฟ 12 โวลต์ 2 ตำแหน่งหน้าปัดแบบ Super Vision Meter นะครับปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับที่ปัดน้ำฝนหน้าแบบหน่วงเวลากระจกคนขับขึ้นลงอัตโนมัตินะครับเครื่องเสียงวิทยุ CD 1 แผ่นรองรับไฟล์ MD3 ลำโพง 4 ตัวนะครับช่องเสียบ USB AUX เบาะหนังเบาะแถวที่ 2 ปรับหมุน 180 องศานะครับ เรียกว่า ลำโพง 6 ตัวนะครับ ระบบบลูทูธพนักศีรษะแบบปีกผีเสื้อนะฮะระบบเบาะอุ่นเย็นคนขับพวงมาลัยหุ้มหนัง คันเกียร์หุ้มหนังนะครับ แล้วก็ระบบความเร็วอัตโนมัติ Cruise Control ไฟภายในเก๋งนะครับแบบ LED พร้อม Moon Lighting นะครับที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายนะฮะ แล้วก็เครื่องเสียง DVD หน้าจอสัมผัส 8 นิ้วนะครับ รับรองระบบ Apple CarPlay ระบบนำทาง GPS นะครับ ช่องต่อ HDMI ระบบป้องกันล้อล็อก ABS ระบบสัญญาณการขโมยไฟเบรกดวงที่ 3 ระบบล็อกประตูสัมผัสกับความเร็ว ระบบป้องกันการหนีบนะครับ แล้วก็เข็มขัดนิรภัย 3 จุดไฟเบรกดวงที่ 3 LED สัญญาณเตือนนะครับ ระยะถอยหลังถุงลมนิรภัยด้านข้างสำหรับคนขับและผู้โดยสารด้านหน้า ระบบกล้องมองภาพ Smart View ระบบควบคุมเสถียรภาพ ESP นะครับผมมีอะไรเยอะเลยนะครับทีนี้มาดูนิดนึงประวัตินิดนึงรถคันนี้ย้ำนะเป็นรถมือเดียวไมล์แท้สวยมากวิ่งแค่ 50,000 รถคันนี้เข้าศูนย์ตลอดที่ฮุนไดนะครับ แล้วก็ ให้ความมั่นใจกับลูกค้าหลังการขายเรายังมีการประกัน ศูนย์ให้อีก 1 ปีของฮุนไดท่านสามารถเข้าศูนย์ได้นะครับ ตามรายการที่เรา list เอาไว้นะครับท่านเข้าศูนย์ฮุนไดได้ทั่วประเทศนะครับ ระบบเครื่องระบบเกียร์ระบบไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็น HYUNDAI Extended Warranty นะครับท้าพิสูจน์ไม่สวยไม่ตรงคำพูดนี่คืนเงินเลย 50,000 บาทนะครับรถบ้านคุณชัยต้องมาดูเซลโปรโมชั่นนิดนึง X กับธนาคารทั่วไปหมดเลยนะครับไฟแนนซ์เยอะแยะหมดนะครับว่าทำไมต้องซื้อเรา เพราะว่าเราจะคืนรถภายใน 7 วันถ้าไม่ตรงปก Home Delivery ส่งรถถึงที่นะดาวน์จัดเรียกเต็ม 130% นะครับเลือกฟรีประกันภัยก็ได้เงื่อนไขไปตามที่ธนาคารกำหนด หรือเลือกแคมเปญดอกเบี้ย 0% 12 เดือนนะสวยกิ๊บ 58,000 โล มี book service นะครับฮุนไดมีหลังการขายอีกนะครับ ฟรีโปรแกรมการขายรับประกันอีก 1 ปีกับ HYUNDAI Extended Warranty ฟรีขายเครื่องออกรถ ตรวจสอบโครงสร้างนะครับ ว่า Emperor Inspection ตรวจสอบให้อย่างดีเลย รับประกันราคาซื้อคืนนะครับ แล้วก็ส่วนลดค่าแรงค่าไหลถ้าเข้าเราลด 15%แล้วก็สิทธิพิเศษถ้าท่านเอารถเข้ามา turn กับเราให้ 20,000 50,000 บาทนะครับ เรามี 4 วันยอดเยี่ยม เรามี 7 วันยอดเยี่ยม เรามี Trusted Brand 25 ปีนะครับ มาชมและทดลองขับที่เบอร์ 0972649692 0863124545 0839922497 นะครับ 0899223397 0933249947 นะครับ มาชมได้เลยนะครับ ก็ผมแนะนำคันนี้เลยครับ เป็นแวนที่ดีที่สุดนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ